One two three
ส วัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่นขี้ปั่นนะคะ
ค่ะ อาทำเลยค่ะ
โอเคค่ะ
เครื่องปั่นกับเครื่องอะไรนะคะลูก
เที่ยงที่หันค่ะ
โอเค เอาอย่างนี้นะคะ วันนี้คุณแม่อยากกินน้ำส้มมากเลยอ่ะ
นี่ค่ะ
โอเคได้เลยแม่ค้าปั่นให้หน่อยนะคะ แล้วทำยังไงอีก โอ้โห ปั่นได้จริงเหรอ โอ้โหอยากเล่นด้วยอ่ะได้ไหม
ได้ค่ะ
ไหนไหนปั่นปั่นให้ดูอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะแม่ค้า ว้าว
หนูจะกินสวยนะเสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห อ่ะใส่แก้วมาให้หน่อยนะคะแม่ค้าน่ากินจังเลย
ไหนแก้วอ่ะ
แก้วเหรอคะ นี่ไงคะ อ่ะ ใส่แก้วมาให้ด้วยนะ โอ้โห ส้มใหญ่กว่าแก้วอะ ส้มใหญ่กว่าแก้วอีกอะแม่ค้า มันจะทำได้ยังไงกันเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค เท่าไหร่จ๊ะ2 บาท โอเค อือหืออร่อยมากเลยอะอ่ะต่อไป ไหนดูซิว่าวันนี้เรามาปั่นน้ำอะมันมีอะไรขายบ้างหรอ
นี่มีหนมปังแล้วก็มีนี้แล้วก็มีนี้
อ๋อมีขนมปังปิ้งด้วยเหรอ อันนี้คืออะไรอะคะ อันนี้อะ อันนี้คือ
อันนี้ไม่เป็นฟันนะคะเราไม่ใช้ได้
อันนี้
ใส่ฐานนะคะ
หรอคะ
ใช่ค่ะ
กินได้ไหม เอาขนมปังปิ้งด้วยหนึ่งคู่นะคะ
กิน ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้จ้า
แต่ฉันติดอันนี้ก่อนนะแม่
ได้ค่ะ ต่อไปคุณแม่อยากกินขนมเค้กอะพับเค้กอะค่ะ คุณแม่อยากกินขนมเค้ก
อันนี้คือผัก
ไม่ใช่เนี่ยขนมเค้กน้องใบบุญก็เอาไปใส่เครื่องปั่นอันนี้สิ แล้วก็ทำเป็นขนมเค้กออกมาให้คุณแม่ทานอ่ะใส่ไข่ด้วย ใส่ไข่ อุ้ยน้องทำไมน้องใบบุญน่าเล่นจังเลย ใครซื้อของเล่นให้คะเนี่ย หึ
ค่ะแม่ค่ะ
คุณแม่ อ่ะ เอาใส่ไข่ตอกไข่ก่อนนะคะ ตอกไข่ อือหือมีพับเค้ก
อันนี้คือพริก
อ๋อพริกที่ไหนเรา อ่ะเทใส่ลงไป มันมีไข่อันนั้นไม่ใช่หรอ
ไม่เอาอ่ะ
นี่ไง นี่ไง ตอกไข่เสร็จแล้วมันเป็นแบบนี้เลย
ใช่ด้วย
ใส่เข้าไปปั่นได้เลยค่ะ อือหือ ปั่นให้คุณแม่ทานนะ กดยังไง เออ อ๋อตีไข่นะคะตีไข่
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยทำไมปั่นเร็วจังอีกนิดนึงได้ไหม ให้เพื่อนๆดูหน่อยปั่นยังไง
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วก็เสร็จอ่ะใส่จานให้คุณแม่ทาน
จะอะไรคะ
ใช่ค่ะ
แม่ไปจริงนะ
ค่ะเอาอะไรคะ เอาอะไรเอ่ย เอาอะไรคะจานเหรอ
แม่นี้บุญบุญน่ะไม่นะ
ที่ทำเหรอ อ๋อไม่เป็นไรไปทำไอ้เท่าที่มีก่อนเพราะว่าตอนนี้ของเล่นน้องใบบุญเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวแม่จะมารีวิวให้ดูทีละอันทีละชิ้นนะเพราะว่าตอนนี้คือมันกระจัดกระจายอ่ะมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันเพราะน้องใบบุญเล่นแล้วก็ไม่เก็บ ไปปั่นให้เพื่อนๆดูก่อนเพื่อนๆอยากเห็นน่ะ เพื่อนๆอยากเล่นด้วยดูดิมันปั่นได้จริงนะ
ไข่เหรอ
ใส่ถ่าน2ก้อน แล้วขนมปังปิ้งฉันได้หรือยังจ๊ะเนี่ย ขนมปังปิ้งอะสุกหรือยัง
จังค่ะ
ยังอีกเหรอไม่ใช่ไหม้แล้วเหรอจ๊ะเนี่ย นี่ต้องกดให้มันเด้งก่อน
เสร็จแล้ว เอา
แม่ขา
เอา
จึ๊บ ชึบ
แม่ทำหน่อย
อ้าว ทานหลุด ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณแม่ใส่ให้มานี่มา คุณแม่ใส่ถ่านแป๊บนึงนะ อ่ะได้แล้วค่ะ อ่ะนั่งลงดีๆเดี๋ยวต้องซื้อโต๊ะให้ใหม่แล้วมั้งโต๊ะอันนี้มันเล็กไปละ
ใช่
ไหนอะแล้วไหนอะขนมเค้กแบบไหนคะ
นี่ อันนี้คือพี่ใส่
อ่าใส่เข้าไปแล้วยังไงอีก
บีบ
จินตนาการของเด็กนะคะปล่อยเขาว่าเขาจะเล่นอะไรจะพูดอะไรก็ปล่อยเขาเลย
พริก บีบพริก
อ่ะอันนี้คืออะไร พับเค้ก
มาเค้กแม่
อันนี้คืออะไร
มาใครว่าตั้งตัวไหนอ่ะตั้งตัวนี้เหรอ
ค่ะใช่แล้วแต่น้องเลย อันนี้อุ้ยแม่อยากกินน้ำผักอ่ะอันนี้น่าจะเป็นบรอกโคลีหรือเปล่า
เราจะหันได้
อยากกินน้ำผักจะได้แข็งแรง เอาหั่น โอ้โหอาศัยปั่นให้แม่เลย ปั่นให้คุณแม่เลยนะคะคุณแม่อยากกินมาก ก็มีอะไรอีกนี่มีอันนี้ด้วยน้องใบบุญ อันนี้น่าจะเป็นลูกพับอ่ะ ปิดฝาด้วยนะเวลาปั่นน้ำอะค่ะ
อาสองก้อนเลย
<laughs> แล้วแต่แม่ค้าเลยค่ะ อื้อหือดูหน้าจริงจังมาก
เอาอันนี้ปั่นก่อน
อ๋ออ๋อโอเคทีละอันใช่ไหม โอเค จับฝาไว้ด้วยเดี๋ยวฝาหลุด ปั่นได้จริงนะทุกคน
ไม่เยอะกันไป
อ๋อมันเยอะเกินไปอ่ะจับฝาแม่จับให้อ่ะ ปิดฝาแล้วก็ปั่นโอเค
ไม่เยอะกันไปค่ะ ไข่
น้องใบบุญตอนนี้อายุ3ขวบนะคะ3ขวบ4เดือนยังไม่ได้เข้าโรงเรียนนะคะ โอ้ยน่าทานมากเลยอ่ะ ใส่แก้วให้ด้วยนะคะแม่ค้าจ๋า ของเล่นน้องใบบุญน่ะเยอะมากเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าแบบอันไหนที่เขาเล่นเบื่อๆอะไรเงี้ยค่ะแม่ก็จะเอาไปบริจาคให้เด็กแถวนี้นะคะ เพราะว่ามันเยอะมันเก็บไม่ไหวมันรกบ้านมากเลย โอ้โห <laughs> ทำไมแม่ค้าน่ารักจัง
เค้ก
<laughs>
เสร็จแล้ว
โอเค วาย
ฮะ
พับเค้กหล่นเลย ว้าย <laughs> น่าเกลียดจัง โอ้ไม่เป็นไรค่ะเอฟเฟกต์ มีเอฟเฟกต์นิดนึงนะคะ อ่ะแม่ค้าของร่วงหมดแล้วเราว่าโต๊ะเราเล็กไปแล้วมั้งเราสงสัยเราต้องเปลี่ยนโต๊ะแล้วแหละ เรามีโต๊ะอยู่ข้างบนเดี๋ยวให้ป๊าป๊าเอาลงมาให้ ได้ยังคะแม่ค้าทำไมทำนานจัง ลูกค้าจะรอไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
ใส่มา กี่บาทจ๊ะ5 บาทโอเคได้เลย ทำไมมันหอมหวานอะไรอย่างนี้อ่ะ อ่ะ
ขอแก้วหน่อยค่ะ
ได้ค่ะแก้วก็มีหลายอันอยู่ไม่ใช่เหรอ เอออ่ะป่ะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาเล่นเกมอันนั้นดีกว่าไหมน้องใบบุญน้ำแข็งอะที่ตีน้ำแข็งอะแต่ต้องรอป๊าป๊ากลับมาก่อนจะได้มีเพื่อน โอเคไหมคะนี่เป็นรถเลยนะคะ อันนี้ยังไม่หมดนะมีอีกเยอะนะเต็มรถเลย พวกขนม ผลไม้ปลอมนะคะ
แม่อย่าให้ถ่ายนะ
อะไรนะคะ
อย่าให้ถ่ายหนูดู
คืออะไรอะลูก
กดเล่น
ของเล่นอะไรคะ อ๋อขนมเค้กแต่ว่าชิ้นส่วนมันน่ะน้องใบบุญน่ะทำหายอ่ะมันอยู่ในบ้านนั่นแหละแต่มันหาไม่เจอ
อันนี้เหรอ
งั้นเราต้องไปหากันก่อนไหม แล้วเราค่อยมาถ่าย
น่าจะถ่ายก่อนอ่ะ
โอเคอ่ะน้องก็เล่นเท่าที่มีไปก่อนเพราะว่ามันกระจัดกระจาย
แม่ หนูตั้งตัวไหนอ่ะตั้งตัวนี้เหรอ
ค่ะได้หมดเลย
มีกระต่ายแล้วก็มีโดนัทแล้วก็มีไออันนี้คืออะไรอ่ะ
อันไหนคะ อันนั้นมันน่าจะเป็น พวกชิฟฟ่อนนั่นแหละมันก็เป็นเบเกอรี่แหละค่ะ
เอาไหนดีคะ
มันต้อง เอาโดนัทอะค่ะ
ไม่ เจ็บ
เจ็บอะไรคะ
เจ็บฟัน
ไม่แปรงฟันหรือเปล่า เห็นไหมเจ็บฟันแล้ว วันหลังแม่บอกให้แปรงฟันต้องแปรงง่ายๆ รู้ไหมลูก เข้าใจไหมคะ เจ็บมากไหม เจ็บหรอ งั้นบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน เดี๋ยวไปดูรักษาฟันก่อน งั้นบ๊ายบาย
ไม่เอา
งั้นบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
ไม่เอาหนูจะถ่าย
เอาอยากถ่าย <laughs> แบบนี้ก็มี อะทำอะไรต่อ นี่ไง อันนี้ก็มี น่ากินจัง เต็มโต๊ะแล้วนะรู้สึกอะ
รู้สึกจะเต็มโตมั้ง
ใช่ ต้องเปลี่ยนโต๊ะแล้วแหละ
ใช่
ใหญ่เกินไป ของเยอะเกินไป
โอ้ยไม่เก็ต เอาอันไหนดีคะ
แม่ค้าอยากกินขนมปังอะค่ะ
ไหนนะคะ
เอาที่มันเป็นสตรอเบอรี่หน้าสตรอเบอรี่อะค่ะ
ดู หันหน้ามาก่อนอันนี้เสือหันหน้า
ไม่ได้มันก็ไม่เห็นหน้าน้องอะสิ คืออะไรอะ หันไปมันก็ไม่เห็นหน้าน้องเห็นไหม ไปนั่ง เขาจะอยู่บ้านคนเดียวไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นนะคะ ก็เลยต้อง ซื้อของเล่นให้เขา เขาจะได้ไม่เหงา เขาจะอยู่บ้านกับแม่สองคนนะ ใช่ไหมคะ ใส่หัวได้ไงล่ะ ป๊าป๊าไปทำงาน อ่ะเร็วๆแม่ค้า
เอาไหนดีคะ
<laughs> ก็บอกว่าเอาคัพเค้กหน้าสตรอเบอรี่อะค่ะ แม่ค้าเอาไปปั่นให้หรือยังจ๊ะ
เอานี้เหรอคะ
อันนั้นก็ด้วยใส่จานมาเลย ขนมปังปิ้งอะไม่ละมั้ง
จะมาไม่ ไหน
ใส่จาน
ยังไม่ไม่ค่ะ
อ๋อโอเคได้ อ่ะปั่นให้แม่ด้วย
อีกอันนึง
โอเค อือหือ
อันนี้เสร็จแล้วอีกอันนี้เสร็จแล้ว
โอเค เสร็จแล้วก็ออกมาเลยค่ะ อืม
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะ ใส่จานให้คุณแม่สิ
ยังไม่ใส่ยังไม่กดตัวนี้เลย
โอเค <laughs> ดีไหม ของเล่นหนูชอบไหมลูก หนูชอบไหมแบบเนี้ย ชอบใช่ไหม หนูเป็นเด็กดีเดี๋ยวคุณแม่จะซื้อให้อีกโอเคปะ ถ้าหนูเป็นเด็กดีนะแปรงฟันเก่งๆอ่ะคุณแม่จะซื้อของเล่นให้อีก
ไหนจานะ
นั่นไงเต็มเลยใส่มาสิ ขอบคุณค่ะ
แต่ที่กินนะคะ
เอ้าทำไมอะคะมันร้อนอยู่หรอ
ใช่ค่ะแป้งทำหนังครกอันนี้ไม่ต้องกิน อันนี้ให้ลูกค้ากินนะ
<laughs> ค่ะ อ่ะตามใจแม่ค้าเลยค่ะ
เจลลี่อยู่ไหนอะ
ตามใจแม่ค้า ฮะ
เจลลี่
นี่ไงหน้าสตรอเบอรี่คืออันนี้ แม่ค้ามองไม่เห็นนะ <laughs> อะไรของแม่ค้าเนี่ยใส่อะไรเข้าไปอ่ะ จะใส่อะไร จะใส่อะไรลูก
โอดยื่น
อืม ใส่อะไรคะ
โอดยื่น
ของเล่นอะไร มาเร็วหันหน้ามา
เบอร์ดีอย่าหิ้งถ่าย
หันหน้ามาให้เพื่อนๆดูก่อน งั้นหนูจะเล่นต่อหนูมา bye bye เพื่อนๆก่อนอะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นกันอีกอ่ะ bye bye เพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
โอเคฝากติดตามช่องน้องใบบุญด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
แม่วันนี้กับหนูหน่อยสวัสดีค่ะ
โอเค จ้า
แม่